ครับ สวัสดีครับ เดินทางมาถึงโทหนึ่งแล้วครับ อย่างปลอดภัย โอ้ โอ้ เสือเรา
โอ้สวัสดีครับพี่ชูครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินเหล้าได้แล้วมั้งนี่
เอา ฮะ
กินเหล้าได้ยัง
ยาไม่ได้ กินยาอยู่เนาะ
เอ๊ะ
นี่ยิง
เออเออ
เป็นไรเนาะ
ตามติด
ตามไม่ติดอีกแล้ว
เอาไม่ติดอีกแล้ว
อยู่นู่นก็ตามไม่ติด
แป๊ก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 มันก็ว่าอยู่อยู่
เก่งมาเดียว
ยังไงพี่ ตายเลยวะ
อืม
เอาแล้ว
ฮะ
จับยังไงไว้ให้เขา เดี๋ยวมันจะคูรถเขา
ไม่ใช่รถผมพี่
ยังไม่ได้ประกอบอะไรเลย
รีบไหม
ภายใน วี ไอ พี
โอ้ยมันทำแต่ข้างบนข้างล่างไม่ทำเลยอ่ะ
ไม่ติดวะพี่
อืม
ตุ๊บๆเลยพี่
ไม่
โอ้
แม็กติดข้างล่างอยู่ไม่ติดเลย
น็อตรวมหมดเลย
รวม เหยียบแรงเลย
มันคลายออกไปดู
เนาะ
มันจะเตะได้ไง
อะไรพี่
ซ้ายมันหลุดอยู่
อ้าวซ้ายหลุดเหรอ
มันโดนหูแหนบเลย
ตรงแรมหลุดบ่
เราก็ได้ โอ้ยเราโอ้ได้เจอเรานานเลย
เราน้อยร้อยหกสิบนะทุกวันนี้
ทำไม
ฮะ
ทำไมโดนอะไรอีก
เราน้อยร้อยหกสิบนี่นี่ไม่ใช่เราน้อยสี่สิบนะ
<laughs> ว่าจะเอาไอ้เหล้านั้นมาให้แล้วอ่ะ
โอ้
ไอ้เก้าสิบดีกรี
เก้าสิบหกดีกรีอะ
พอพอเดี๋ยวพี่บอยพัง
ฮะ
จริงๆตรงเนี้ยมันต้องแบบ
พี่ชูไม่ได้มาเมื่อคืนพี่บอยไม่เหมือนเดิม
ตัด ต่อไปเลยต่อตรง
เหรอ
เสียบไว้แล้ว
เป็น
<laughs> พี่บอ
มัน
ไร
ยกินเหล้าสิ
เออกี่พัฒนาเนาะ
เวลาวิ่งวิ่งเครื่องมันหลุด
เพอะทั้ง กินทั้งเหล้าสีกินทั้งเบียร์
มันตึงแรงไงหลวมหน่อยเนี่ย
บ่
หลวม
ตีกันทีนี้จะอ้วกกันวะ
เสียบมันเสียบไม่แน่นนะ
เออแต่เออแต่ว่ารอยใครไปเททิ้งตรงนั้นสองก้อน
เจ้า ไอ้แต้มแหละ
ใช่ไหม
ตรงไหน
เนี่ยอยู่ข้างหลัง พี่ไปดูหลักฐานเลย
ทำอะไร
เอ็งอ้วกไว้อ่ะ
มั่วกูไม่เคยอ้วกอยู่นี่
เคยอ้วกอยู่นี่ยังไง
นี่ก็เดินทางมาถึงทีมงานนะครับ
ในบ้านหลังนู้น โอ้มันบอกอีก
เปิดหัวเปิดประตูรถเก๋งก็ไม่ทันแล้วนะ
เอานะ
ตาเลย
แล้ว
ทึ
จัด
ทึง
โอ้
โอ้ย อะไรเนี่ย
ขนาดต่อแล้วมันยังไงนี่ตอนแรกมันหลุดห้อยอยู่
อืม อู้ไดชาร์จนี่โคตรใหญ่อะ
เนี่ยเทอร์โบเนี่ยใส่รถ
โอ้พูดจริงเลย
อยู่
เทอร์โบนี่ใหญ่เนาะ
พูดมา ก็พี่บอกพูด
แล้วไอ้ไอ้นั่นเป็นไง
ใช่ไหม
เนี่ยมันจะโดนหัวน็อต
ไอ้ไอ้ท้ายรางอ่ะ
แต่ถ้าโดนไอ้นี่มัน
ท้ายรางผม
ได้เอาออกหรือว่า
เนี่ยมันเหมือนเพชรเลยไหมเงา
ผมใส่เหมือนเดิมแล้ว
แต่ถ้าไปโดนหัวน็อตนี่
ใส่อุดไว้เหมือนเดิม
นะ
เรียบร้อย
เหมือนปั๊มติ๊กผมมันไม่ทำงานนะพี่ มัน
ติ๊กในถังน่ะเหรอ
ครับ เหมือนมันตาย <laughs> ผมก็เลย ท่านี้เอาออกคืนเลย
มึงเป็นคุยอะไรกับ
ตึม
ถ้าปั๊มติ๊กไม่
กูอะ
มือออก
ทำงานมันก็สตาร์ทยาก
เอ้ยยัง
ครับไอ้นี่
มึงเป็นคุยอะไร
พี่จะถึง
พอเวลาผมเหยียบอ่ะ
กับกู
กดหัวใจไม่เคย
น้ำมันรูปน้ำมันมันจะโชว์เลยนะพี่
กดเลย
ผม
อ๋อ
อะไรนะไม่ใช่มึงไม่มึงคุยอะไรมึงแล้วมึงเป็นอะไรกับกูวะ
ผมก็เลยไม่เหยียบ
ไอ้นั่นแอดบอยแล้ว พี่เป็นเทอร์โบไหม เนี่ยเทอร์โบนี่จะใส่
อืม เทอร์โบ
เครื่องพังพอดี
เทอร์โบนี่ก็เครื่องพังหมดอะ
ใหญ่โพด อู้ได้ชาร์จยังใหญ่นะ
นี่มาดูสิมือเราน้อย เชื่อมไอ้ปุงกี้จันชู
โอ้ขับรถมาจากนั้นสามสิบนาทีเอง
นี่มาดูสิมือเราน้อยเชื่อมมันนี่ สุดยอดจริงนะพี่
ฮะ
ให้จันชูสุดยอดจริงนะ
ฝีมือเราน้อยนะ
โอ้เคยธรรมดาเนาะ
โอ้เอาแล้วใครจะสตาร์ทรถให้พี่เก่ง
สวัสดีครับ
โอเคไหมพี่
ครับผม
อือ
ได้ไหม
อือ
แมนครับ
สุดจัดเลยนี่เกล็ดอะไรนี่ อือ
แต่อันนี้โคตรขี้เรเลยน็อตน็อตมันใหญ่มันโตไม่ลงร่อง
นี่ มาดูสีมือจันไอจันจันเหลามาดูสีมือซีเอ็ก
อือ
ดูข้างหลัง
ฝั่งนี้ แปะแปะโป้ไว้ฮะ
<laughs> อันนี้ไว้ทำอะไร เรา
ครับ
ไว้ทำอะไร
แกลอกคลองปูนไง
ฮะ
ไม่ให้ฟันมันจุก ปูนแตกลอกคลองปูน
อ๋อ
ส่วนพี่ นู่น แล้วไปขุดไอ้ลูกลาย
<laughs>
อันนี้ให้จานชาย
โอ้จานชายรับชอบงานเนาะ
ลอกคลองปูนเขาเอางานสบายเฉย
โอ้
พี่ไม่ต้องดึงสโลป
เออพยายามก็พยายาม ต้องให้รู้ที่กัน แม่นแม่นแม่น ถ่ายไปข้าวถ่ายไปข้าว
จับนิดจับหน่อยหลุด เย้
สตาร์ทเลยพี่
ลองใหม่ดีวะเมื่อกี้หลุดอีกแล้วเอ้ยมันหลุดง่ายอย่างวะ
ฮะ
ลองลอง
ว่านี่มันท่ออะไร
ลองลองบิดดิลองบิดดิ
ไม่เห็นนี่
ฮะ บิดบิดบ่เราเราจับจับอันนี้
ตาตา บิดดู
โอ
เบาๆนะ
้
นี
อย่างนี้เองรถแต่งมันลำบากอย่างนี้
่
<laughs>
แล้วไฟไม่มาแน่เลยเนี่ย
ป๊อกแป๊ก
เรียบร้อย
ไฟ
ผมว่าไม่ใช่หรอกมันต้อง
ไฟไม่ ไฟไม่เข้าไปยิงแน่เลย
ฮะ
ไฟไม่มาแน่ อันนี้มันไปไหนวะเนี่ย
เห็นเห็นพ่อไอ้อันมันอันนั้นตัว
เหี้ย
จี้ใดพี่
ไม่เขาทำแล้ววันคืนเออ
ว่า
เอ๊ะจันชูทำไมโกนหนวดรอออกรอเลยเต๋อ
นี่มันธรรมดาอยู่แล้วเนาะพี่เก่งเนาะ
นี่
เออใช่ปะ
ไม่ใช่หรอกถ้ากลับบ้านถ้าถ้าไม่ทำตัวรอเดี๋ยว เดี๋ยวเขาไม่ให้นอนด้วย
เออเกี่ยวเหรอมันต้องออกแนวเถื่อนๆ
พี่เก่งต้องไปโกนหนวดออกนะ
นี่เนี่ยหือ
เฮ้ยพี่
หาโจรเลยอะ
ถ้าถ้ารุ่นนี้อ่ะพี่ไม่ได้สไลด์เขาแน่นอนก็ไม่ให้พี่สไลด์หรอก
ถูเลยเลยเนาะ
ชอบพี่มากเลยทรงเนี้ยมหาโจรน่ะ
เอ้ย
เรียบร้อย
คนอะไรไม่รู้ จังจริงๆเลย
จัง จะติดไหมเนี่ยพี่เก่ง
ต้องจี้ได้แล้วเนาะ ลองจี้อีกที
ขี้ใดติด
แล้วมันก็สรีเวลือแต่ป๊อกเป๊ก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 
ดีจัง หรือปัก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 
หรือยางรถไทย บอก
นะ
เกียร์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 ไม่ไม่เข้าตำแหน่งว่าง
เกียร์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 วะ
เกียร์
แล้วเราต้องได้พี่ไหน
ถอยของเรามา
ปิดแอร์ด้วยเด้อ
ถอยของเรามา
โอ้ ล้างรถแต่เช้าเลยไปไหนนี่
ไม่ไปไหนล้าง
ล้างเก็บนะ โอ้ ไม่ได้ขนอะไรกับเขานี่
คนมาเยอะแล้วบริจาคเงิน
<laughs> เอาแค่เงินก็มาก็พอแล้ว นั่นครับบล็อกก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับ ก็พร้อมที่จะ
คนอะไรหนุ่มรถคันนั้นน่ะคนอะไร
ไหน
เนี่ยรถดีแม็กเนี่ย
ไม่ได้เอาไป
ล้างทำไม
ทำไม
ใส่ลูกรังอีกเลย
เอาก็ล้างไว้ใส่ลูกลังไว้
เที่ยวอีกเลย
ถูกร่างตัวไหน
เอาข้างหลัง
เทที่ไหน
ไปเทที่งานอะไรคนละเที่ยว อืมเดี๋ยวพี่ตักราดอีก เหมือนเดิมเลยครับ
บ่
เทลงคันทำไมดิ
ตอนนี้เทลูกรังนะ
คนละเที่ยว พี่ชูมาอยู่ขายลูกรังได้ สิบกว่าเที่ยว เกี่ยว
ใครนะ ใครนะ
อยู่ตะจ่ายเนาะ เอ็นพีที น้องใหม่เลย
เธออีกล่าหลังนะเนี่ย นั่นเธอไว้
เรื่อยเปื่อยเลยบอ เตอไม่โกคละเตอเตอเนาะ เราเดินไม่โกตอนนั้นตะดูลูกรังตัว ยังยังยัง พิซซ่าก็ มันเราไปเที่ยวได้เนาะ
อืม
ดันใดเตตีนใดบิดเตียทงเนาะ
บ่ ได้อะไร
มันดี
เคยเคยทงไง
เตมัดบารไทยนอนนี่เลยดันใด
บ่
ตะรุยนะตัวนี้ตะรุย
อืม
เต การกินน้องก็ตะรุยเต จะใส่บานตกในมุน บ่มือเก็บคำอยู่ทะเลตัวเดโลปะน้อย
ผมเอาไอ้นี่มาให้เผื่อเอาไว้เก็บไว้ใช้ไอ้
อะไรพี่
ไอ้ ท้ายรางอ่ะ
บ่
เออ
ของใหม่นะ
ของถอดนี่แหละ แต่แต่เป็นของออนิวเราของแท้
บ่
รถมันใช้ได้นี่แหละ
พี่ขายไหมขายเท่าไหร่
เอาให้เฉยๆนี่แหละ
อุ้ยขอบคุณครับ
ไปพี่ชูทำเลย
ที่บ้าน
เปลี่ยนเลยแหละผม
<laughs>
ต้องเปลี่ยนแล้วเขานั่นเขาอุดไว้เขานั่นมาเดี๋ยวแรงดันมันเพี้ยน
บอกเขาอุดบอกพี่
เขาอุดมาพี่เหรอที่ว่าที่ว่าท้ายรางอะไร
ไม่ผมผมหนุน
เออนั่นน่ะหนุนน่ะ
ครับ ผมเอาออกแล้ว
ได้มึงดูอะรถใหม่ท่อปรีอย่างนี้วะ
อ้าวแล้วไม่ไม่ถือเครื่องมือมาเว้ย
แต่แต่เซเอ็กอะทำใช่ไหม
พี่จะทำให้
เซออกยังอ่ะ
แรงโคตรแรงไง
พี่ชูพี่ชู
ไม่เป็นไรแล้วถ้าเราขับรถดีๆ
ไอเอง พี่ชู ดูท่อเขาปรีอย่างนี้
ครับสำหรับทริปนี้ก็
มันแข็งเลยนี่
bye bye ครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
มันกรอบแล้ว
สวัสดีครับ
มันกรอบ